สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกับสูตรคำนวณหวยฮานอย แนวทางหวยฮานอยครับ มาสรุปผลวันที่ 17 กันครับ วันที่ 17 เดือน 5 ปี 64 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เตือนทุกครั้งนะครับ มันชมวันนี้ วันที่ 17 นะที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่น 1 เด่น 1 รอง 0 นะครับ ฮานอยรอบพิเศษออก 060 กับ 99 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ 0660 นะครับ 99 ไม่เข้าข้างล่างไม่เข้า เข้า 0660 นะครับ แล้วมาสรุปฮานอยรอบ ปกตินะครับ ฮานอยรอบปกติเชฟหนุ่มให้เด่น 6 กับรอง 5 ผลที่ได้ก็คือออก 6 2 6 5 4 เชฟหนุ่มก็เข้า 62 นะครับ 6226 ตัวกลับเข้าตัวกลับนะครับ และตัวนี้น่าเสียดายมากเลยข้างล่างครับ เชฟหนุ่มไปถึง 53 ถ้ามา 54 ก็จะบนล่างเลย น่าเสียดายมากๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นแค่แนวทางตามสูตรเนาะเชฟหนุ่มก็ไม่ได้เขียนตัวเลขเกินสูตรก็เขียนได้สูตรแค่นี้ก็เขียนแค่นี้เนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่ก็ยังดียังเข้าตัวกลับเนาะ6226 ใครที่ตามก็น่าจะเต็มๆกันเนาะทั้ง ไอพิเศษแล้วก็ ปกติมาดู VIP นะครับ VIP เชฟหนุ่มให้ไป8 9 กับ 8 นะครับ เด่น 9 กับ 8 ผลที่ออกคือ 8 5 6 กับ 2 5 เข้าตัวหน้า 8 5 มาน่าเสียดายมากเลยดูมันไปเข้าข้างหน้าไม่เข้าข้างหลัง พลาดเลย 2 5 ก็ไม่เข้านะครับ ก็น่าเสียดายนะ 8 5 ไปเข้าข้างหน้าก็ไม่เป็นไรครับ เข้า 2 สูตรจาก 3 สูตรเข้า 2 สูตรก็ถือว่าโอเคครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาตามของวันที่ 18 กันเลยครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเข้ามาดูเยอะๆเชฟหนุ่มก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้วันที่ 18 เรามาดูกันเลยครับ ของฮานอยวันที่ 18 ครับ วันที่ 18 เดือน 5 ปี 64 ฮานอยรอบ 1 พิเศษนะครับ เชฟหนุ่มก็ได้คำนวณมาแล้ว วันนี้ฮานอยพิเศษ เด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ วันนี้ปากกาแดงตัวเด่นเลยนะครับ เด่น 3 นะครับ รอง 2 นะครับ ก็จะจับคู่ให้เลยนะครับ 3 ก็จะมี 3 5 3 6 3 7 3 8 39แล้วก็30นะครับ วันนี้เจาะ3ตัวให้ก็ไม่แตกครับไม่เป็นไรครับเอาแค่2ตัวไปก่อน2ก็มี25 26 27 28 29แล้วก็20นะครับ ตัวเด่นกับตัวรองมาด้วยกันก็คือ32นะครับ ถ้ามันมาด้วยกันมันก็จะมาคู่32 23นะครับ ก็ พรุ่งนี้วันที่18นะครับ งวดวันที่18เราก็จะเชฟหนุ่มก็จะเน้นให้นะครับ3ก็จะมีนะครับ35 25แล้วก็36 26นะครับเน้นให้ เหมือนเดิมครับ4ชุดฟัน4ชุดให้แต่ก็มันมีเข้ามีสิทธิ์เข้าได้ทั้งทุกตัวนะครับแต่เชฟหนุ่มที่เชฟหนุ่มชอบนะครับตัวที่ฟัน35 36 25 26ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลในสูตรต่อไปเลยครับผมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ